สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ2ล้อพาเพลินนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการปั่นจักรยานในอุทยานหลวงราชพฤกษ์กันครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมาแนะนำรูปแบบของจักรยานนะคะว่า เช่ายังไง ต้องใส่อะไรไหมเวลาปั่นนะคะ
รถมี2แบบครับน้องการ
อ๋อ โอเคค่ะพี่อ๋อ
ก็จะมีรถแม่บ้านรุ่นวินเทจครับ แล้วก็รถ MountainBike กันครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับผมเรามาชมข้างในกันดีกว่าครับ
ค่ะตามมาเลยค่ะ
สำหรับการเช่ารถจักรยานนะครับ รุ่นแม่บ้านวินเทจก็จะราคา 60 บาทนะครับ เช่าได้ทั้งวันเลยครับ ส่วน MountainBike ก็จะราคา 100 บาท เช่าได้ทั้งวันเช่นกันครับ แล้วก็เรามีอุปกรณ์ safety ให้ด้วยครับ ก็จะเป็นหมวกกันน็อกครับผม ซึ่งหมวกกันน็อกก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับฟรีครับผม
มีหลายสีมากเลยนะคะพี่อ๋อ
หลายสีครับผม แล้วก็อุปกรณ์ safety ต่อไปก็คือสนับครับผม จะเป็นสนับ ของผู้ใหญ่ครับอันนี้จะเป็นสนับเข่าครับน้องการ สนับเข่าแล้วก็สนับศอกครับผม
สามารถลองใส่ได้ไหมคะเนี่ย
เอาใส่ได้เลยครับ
ถ้าเราล้มแบบ ไม่เจ็บแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บครับ มันแข็งแรงมากเลยครับ
ถ้าหมวกนี่คือเลือกสีไหนก็ได้เลยใช่ไหมคะ
หมวกเลือกสีไหนก็ได้เลยครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเรามีกุญแจให้ด้วยครับ เอาไว้แบบส่วนตัวครับ สามารถไปจอดตรงไหนแล้วก็ล็อกได้เลยครับผมฟรีเช่นกันครับ
ค่ะพี่ออฟถ้าเกิดเราใส่แบบนี้แล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับ สามารถแจ้งกับที่คนสวนที่รปภ.ได้เลยครับ ก็จะอยู่ประจำเกือบทุกจุดเลยครับ แล้วก็ของเราก็จะมีห้องเจ้าหน้าที่ประจำห้องพยาบาลนะครับ สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้
ถ้าเกิดมันร้ายแรงนะคะ ถ้าเกิดต้องการแขนหักหรือว่าขาหักแบบนี้ค่ะ
ถ้าเกิดรุนแรงเราก็จะมีประกันจากบริษัทเอ็กซ่าประกันภัยให้นะครับ ไม่เกิน 5,000 บาทครับ เราต้องทำการ เซ็น ข้อตกลงที่จุดจักรยานก่อนครับก่อนเช่าจักรยาน
อ๋อ
แล้วก็มีประกันให้ ถ้าร้ายแรงก็สามารถเรียกรถพยาบาล 1669 มารับที่อุทยานได้เลยครับ
อ๋อโอเคค่ะพี่ออฟ เดี๋ยวเราไปดูแบบจักรยานกันเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นรถ Mountain Bike ครับผม ซึ่งจะมี 21 เกียร์นะครับ สามารถปั่นขึ้นเขาลงห้วยได้สบาย
นั่งได้คนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ห้ามซ้อนกันนะครับ อันนี้เกียร์หลักๆก็จะมี 7 เกียร์ส่วนเกียร์เพราะว่าของเราจะมีขึ้นเขาขึ้นดอยด้วยครับบริเวณของคำหลวงครับ
มันจะไปตามนี้เลยใช่ไหมคะ สามารถปรับเบาะได้ไหมคะตัวนี้
ปรับเบาะได้เลยครับทั้งสูงทั้งต่ำ
อืม
ฝรั่งก็ปั่นได้ครับตัวใหญ่ๆสูงๆรถประเภทนี้จะเหมาะสำหรับผู้ชายครับ ส่วนใหญ่เพราะว่า
อ๋อ
เป็นสายลุยครับผม
ถ้าใส่แบบกระโปรงพิ้วๆนี่คือไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
กระโปรงไม่เหมาะครับผม
อ๋อ
เพราะว่ามันจะปั่นลำบากครับผม
ถ้าเกิดเวลาปั่นมีปัญหาอะไรที่สามารถแจ้งใครได้ไหมคะหรือว่าต้องปั่นกลับมาหาพี่ออฟ
ก็สามารถแจ้งที่รปภหรือที่คนสวนก็ได้ครับมีประจำเกือบทุกจุดเลยครับถ้ารถมีปัญหานะครับ เราก็จะไปซ่อมถึงที่นั่นเลย ถ้าหากซ่อมไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนคันใหม่ให้เลยครับ
อ๋อ
เราไปดูรถแม่บ้านกันนะครับ แม่บ้านรุ่นวินเทจนะครับ ราคา 60 บาทนะครับ ใช้ได้ทั้งวันเหมือนกันครับผม
ตัวนี้ถูกกับตัวเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ถูกกว่าครับแล้วก็จะนั่งสบายกว่าด้วยครับเพราะว่าตัวเบาะจะใหญ่มากแล้วก็นุ่ม
ตัวนี้มีเกียร์ไหมคะพี่ออฟ
ตัวนี้ไม่มีเกียร์เลยครับปั่นแบบธรรมดาเลยครับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเด็ก
อ๋อ เกียร์เดียว
ใช่เด็กคนแก่ใช้ได้หมดเลยครับ
ตัวนี้ปรับเบาะได้ไหมคะ
ปรับเบาะได้เช่นกันครับ
แต่ตัวนี้มีตะกร้าด้วยนะคะเนี่ย
ครับผม มีตะกร้าไว้ให้ใส่ของได้เลย
อ๋อคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ้าเวลาคุณผู้ชมเช่านี่คือต้องจำตัวเลขของตัวเองให้ดีนะคะอย่าไปหยิบผิดคันนะคะ
แล้วก็รถก็จะมี2แบบด้วยครับรถแม่บ้านวินเทจเราจะมีใช่ครับมีแบบให้ไว้สำหรับน้องๆที่อยากปั่นนะครับ
ว่ามีสองแบบอีก อ๋อ
คือมันจะเล็กกว่ารถจักรยานปกติสักนิดนึงครับ สามารถเด็กสามารถอายุ
แต่ตัวนี้ไม่มีตะกร้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะเราตะกร้าออกครับสามารถปรับเบาะลงได้ต่ำมากครับทำให้เด็กปั่นได้ครับ
อืม
ราคาเท่ากันครับผม
เด็กนี่ ประมาณกี่ขวบเลยคะ
เด็กตั้งแต่5 ขวบขึ้นไปเลยครับ
อ๋อ
ได้เลยปั่นได้เลย
อืม ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
มีครับ
ปั่นได้ทั้งวันเหมือนกันใช่ไหมคะ60 บาท
ปั่นได้ทั้งวันครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือผู้ที่พักราชพฤกษ์เพสนะครับโรงแรมราชพฤกษ์เพส ได้รับตั๋วเข้าชมอุทยานฟรีครับแล้วก็จะได้รถจักรยานฟรีด้วยครับ จะเป็นรถแม่บ้านฟรีให้
อืม มีที่พักให้ด้วย
ใช่ครับ
ปั่นจักรยานฟรีอีก
ใช่
เข้าชมสวนฟรีอีกนะคะ
ใช่
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะพี่ออฟ วิธีการเช่าค่ะพี่ออฟต้องการยังไม่ถามพี่การพี่ออฟเลยว่า <laughs> พี่ออฟเลยว่าต้องใช้อะไรบ้างมันต้องมีค่ามัดจำไหม หรือว่าต้องเซ็นอะไรไหมหรือยังไงคะ
นี่ครับเราจะใช้ เป็นค่ามัดจำ200 บาทครับ
ต่อหนึ่งคันหรือว่าต่อหนึ่งคนคะ
ต่อหนึ่งคันครับ
อ๋อ
ครับผมหรือว่าเป็นกรุ๊ปก็ได้ครับ
ค่ามัดจำ200 บาท อ๋อถ้าเราเอามาคืนคือพี่ออฟจะคืนเงินให้อยู่ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับผม ใช่ครับ ถ้ารถไม่เสียหายนะครับ
อ๋อ
ตามที่เราตกลงกันไว้แล้วก็เราจะขอบัตรประชาชนหรือบัตรอะไรก็ได้ครับบัตรราชการก็ได้ครับ
ที่ยืนยันตัวตนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาไว้หนึ่งท่านครับหรือว่าหนึ่งใบต่อหนึ่งกลุ่มครับ
อ๋อ
ครับผม
เปิดกี่โมงคะการเช่าจักรยาน
เปิด 8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นครับผม
อ๋อถ้าคือต้องการมาปั่นตอน8 โมงก็คือปั่นถึง6 โมงก็คือได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับมีนะครับ มีคนมาหาความรู้ที่นี่อยู่ครับปั่นทั้งวันเลย
อ๋อ อ๋อ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ออฟมากเลยนะคะคลิปต่อไป2
ครับผม ครับ
ล้อพาเพลินจะพาไปที่ไหนนะคะต้องติดตามชมและติดตามดูนะคะอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เพจ YouTube ราชพฤกษ์กิจเซอร์วิสด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้น้องการกับพี่ออฟต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือเส้นทางที่แนะนำการปั่นจักรยานใน สวนอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ก็จะมีจุดเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็พื้นที่ลาดชันพื้นที่ห้ามปั่นนะครับผม